คือเป็นซุปผักดองนะคะสำหรับปลาอันเป็นสัญลักษณ์เอ่ออันเป็นเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็นำรสชาติของประเทศจีนนะคะที่เป็นดั้งเดิมแล้วก็เปิดมากกว่า สองพันห้าร้อย สาขาทั่วโลกนะคะ ก็มาเปิดที่ประเทศไทยเป็นที่แรกนะคะ 云锦作为中国的
และต้องขอขอบคุณคุณอมรรัตน์นะคะที่มากล่าวนะคะอวยพรให้กับโยนี่ของเราในวันนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะทุกคนก็คงไม่สนใจ คนนี้แหละนะคะ โอ้โห หล่อไหมคะ สวัสดีค่ะคุณปอนโอ้โห
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หล่อแบบ หล่อและออร่ามากๆเลยอ่ะก่อนอื่นค่ะทักทายเลยวันนี้เต็มที่พวกเขาเนี่ยมารอคุณตั้งแต่หกโมงเช้าเลย
ครับผมก็สวัสดีครับทุกคนก็คิดถึงทุกคนนะครับผมก็ดีใจที่ได้มาเจอเพราะว่าก็เห็นตั้งแต่เช้าแล้วว่ามีคนมารอเยอะมากๆครับ
อ่าแล้วเนี่ยมีแฟนคลับชาวจีนด้วยปอนสามารถ ตั้งใจหาวได้ไหม
大家好
นะคะก็เรียกว่าทักทายกันเป็นนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะคะวันนี้มางานเปิดตัวร้านโยนี่ของเราสาขาแรกในประเทศ
รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับผมที่ได้มีโอกาสมาร่วมเปิดสาขายอนนี่สาขาแรกในไทยครับผมก็ดีใจมากๆแล้วก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าก็อยากลองชิมเหมือนกัน
ไอ้เดี๋ยววันนี้ได้ชิมค่ะแต่ก่อนอื่นวันนี้โยนี่เองก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะที่ปอนนี้ไหมคะ
ครับผมก็ก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่แบบมีโอกาสได้เจอทุกคนนะครับผมก็ อ่าไม่ได้ออกมาเจอทุกคนมาก็สักพักแล้วประมาณแบบอาทิตย์กว่าๆก็ได้มาเจอทุกคนก็คิดถึงนะครับก็ตื่นเต้นทุกรอบครับ
เขาบอกเขาคิดถึงพวกคุณนะรู้ป่ะคิดถึงปอนไหมคะ
โอ
มากแค่ไหนมากแค่ไหน
้ คิดถึงก็ต้องมาหากันบ่อยๆนะ
เอ้ย มาหาที่โยนี่ก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวปอนจะแวะมาทานเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับใช่แล้วเป็นสาขาแรกด้วยก็ต้องไม่พลาด
อ่านะ
ใช่เห็นเขาบอกว่าอร่อยก็แบบมีเพื่อนทักมาเหมือนกันอะไรเงี้ยบอกว่าเออได้ลองมาชิมแล้วแล้วก็บอกคนเยอะมากๆอร่อยมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมเดี๋ยววันนี้เราจะพาปอนชิมทุกเมนูเอ้ยเยอะเกินไปเอาเป็นเมนู signature แล้วกันเนาะ
ได้ครับได้
แล้วได้ข่าวว่าปอนเองก็เป็นคน enjoy eating
ครับก็มีบ้างนะ
เป็นคน เขาหัวเราะแปลว่าอะไรไม่จริงใช่ป่ะ
มีบ้างมีบ้างมีบ้าง
ชอบทาน อาหารประเภทไหน ต้มนึ่งตุ๋นแบบไหนชอบอะไรยังไงเออไหนเล่าเรื่องการกินของคุณให้เรา ฟังหน่อย
ครับผมก็ก็เป็นอาหารนึ่งแล้วกันครับผมเพราะผมรู้สึกว่ามันก็มีประโยชน์ด้วยใช่ครับใช่ก็ชอบอาหารที่มีความแบบจริงๆแล้วเป็นคนชอบที่มีรสเผ็ดหน่อยแต่กินแต่กินเผ็ดไม่เก่ง
เผ็ด อ่ะก็เผ็ดกำลังแบบพอดีพอดีแบบนี้
ใช่ ใช่ครับเผ็ดกำลังพอดีครับผมใช่ก็อยากลองชิมแล้วเหมือนกัน
ได้เลยค่ะอ่ะแปลนิดนึงค่ะ
ครับผมใช่ก็ผมจะชอบ ติ่มซำ
ติ่มซำอ่ะชิมบ้างค่ะ
ใช่ครับใช่
กุ้งนะคะหลังจากนี้ขนมจีบกุ้งต้องเข้าเออ มีเมนูอื่นอีกไหมเมนูอาหารจีน
อืมก็แบบ
หัวกัวหม้อไฟหม่าล่า
หม่าล่าอะไรเงี้ยใช่ครับใช่ใช่ครับใช่
อ่าเดี๋ยวหม่าล่าวันนี้จะได้ทานด้วย
ได้เลยครับได้
อ่า
มีเห็นสูตรไปแล้วบ้างเหมือนกัน
จริงปะได้ดูแล้วใช่ปะ
ใช่ครับได้ดูแล้วครับผม
เดี๋ยวจิ้มเลยนะว่าชอบแบบไหน
ได้ครับ
แล้วทีนี้ค่ะวันนี้เคยได้ยินกับเมนูนี้ไหมปลาต้มผักกาดดอง
ปลาต้มผักกาดดอง
เคยได้ยินไหมเคยได้ยินไปจีนมาเคยแบบเอ๊ะมีร้านไหนได้ไปลองมาบ้างหรือยังที่จีน
ก็เคยเคยเคยเห็นครับผมใช่แต่ว่าเคยลองชิมแต่ยังไม่เคยได้ลองแบบทานจริงจังดูใช่ก็จำได้ว่ารสชาติจะมีความแบบ เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆหน่อยๆครับ
ยังไง อ่าปอนก็เป็นคนที่ทานเผ็ดได้ประมาณนึงอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ก็ได้ครับ
แต่ว่าเฮ้ยแต่วันนี้ไม่ไรเรามีทั้งสูตรเผ็ดร้อนสูตรโบราณเดี๋ยววันนี้จะให้ปอนลองหลายๆสูตรเผื่อแบบว่าท้องไส้เราก็ต้องดูแลใช่ไหม
ใช่ครับใช่จริงก็ลองได้หมดแหละครับผมใช่มาทั้งที
อ่าค่ะ ฟังหน่อยว่าเมนูของเราเนี่ยเหมาะกับใครทานบ้างเดี๋ยววันนี้เราเราจะมีสามสูตรมาให้คุณแนะนำ
ใช่ครับใช่
เออ คุณก็บอกเลยว่าแบบพี่พี่แฟนคลับกลุ่มนี้นะลองทานรสชาตินี้หรืออะไรยังไงได้ไหมตอนนี้ขอ那个牌子อ่ามาค่ะ เป็นเมนู signature ของ YONNY นะคะทั้งสามเมนูนี้นะคะเริ่มที่เริ่มมาไหนก่อนอ่ะปอนเลือกเลย
ครับ โอ้ยจริงๆแล้วผมว่าทุกคนนี่เหมาะกับอันนี้ถูกแล้วเผ็ดร้อนเผ็ดร้อน
อันไหน เผ็ดร้อน
เผ็ดร้อนสูตรเด็ด
ด้านนี้ด้วยไม่เห็นด้านนี้ไม่เห็นด้านด้านไหนนะ
อะไร เนี่ยเนี่ยเนี่ยเผ็ดร้อน
เผ็ดร้อนอันสุดเด็ดเหมาะกับแบบไหนเหมาะกับคนแบบ
สูตรเด็ด เหมาะกับคนฮอตๆแบบทุกคน
คนฮอตฮอตแบบทุกคนนะคะคนฮอตฮอตแถวนี้ตอนนี้ก็ฮอตมากเลยอ่ะแล้วสูตรต่อไปสูตรโบราณตรงกลางล่ะสูตรโบราณ
สูตรโบราณก็อาจจะแบบว่า อ่า อะไรนะ
ยังไงสูตรโบราณเนี่ยเขาจะเป็นสูตรที่ค่อนข้างจะ original
original ใช่ครับใช่
ท้องถิ่นจากประเทศจีนเลย
ใช่ผมก็เลยรู้สึกว่าอ่าสำหรับอ่าคนที่เหมาะกับการทานสูตรนี้ก็ อาจจะอายุประมาณแบบ
ยังไงคุณจะบอกว่าคนที่นี่เขาไม่ Gen
อายุประมาณผมไง
เออ
โอ้โห ใจเย็นใจเย็นยังไม่ทันได้แบบพูดเลย
ยังไม่ได้แบบฟันธงเลยนะก็คือแบบทำงานก็ได้วัยรุ่นก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่แล้วก็สำหรับคนที่แบบว่าทานเผ็ดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับผมใช่ก็
อ่า
สูตรนี้ผมว่ากำลังโอเคเลยครับ
อ่าก็คือก็ได้สูตรดั้งเดิมจากประเทศจีนแหละแล้วก็ยังมีน้ำซุปที่แบบเป็นกลิ่นดั้งเดิมด้วยแล้วก็ไม่เผ็ดมากนะคะและอีกสูตรหนึ่งล่ะปอนเจ้าหญิง
ใช่ โอ้
อะไรนะ
สูตรเจ้าหญิง ก็อันนี้จะเป็นสูตรไม่เผ็ดครับผมที่เหมาะสำหรับเด็กแล้วก็ผู้สูงวัยครับผมใช่
เฮ้ยอย่าอย่างนั้นดิอย่างอย่างนั้นแบบจริงๆมันก็
ไม่ไม่
general
ใช่ general ทั่วไปก็ได้แต่หมายถึงแบบว่าคนที่แบบว่าทานเผ็ดแบบไม่เก่งเลยอะไรอย่างนี้ใช่ครับใช่ครับใช่
อ๋ อ เออ แล้วเด็กๆอ่า ลูกหลานของเราใช่ไหมคะแบบว่าน้องๆหนูๆวันไหนใครแบบปอนจะพาแบบเพื่อนๆเด็กๆไปอะไรอย่างเงี้ยสูตรนี้ก็เหมาะมากเพราะว่ามันไม่มันไม่แบบไม่เผ็ดอ่ะมันแบบ original แบบไม่เผ็ดเนาะ
ครับ ครับ เหมาะมาก ใช่ครับ ใช่แล้ว
เนี่ยอร่อยปอนลองมาแล้วแล้ววันนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ได้เข้ามาลองของเรา
ได้ครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับผมให้ลองมา Yonny สาขาแรกในไทยนะครับผมที่เซ็นทรัลเวสเกตก็รับรองว่าอร่อยแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญเรามีถึงสามรสชาติด้วยกันก็
อ่า
สามระดับที่สามารถเลือกได้ว่าชอบทานเผ็ดน้อยหรือเผ็ดมากครับผมก็อยากจะเชิญทุกคนมากันครับ
นะคะก็มากันเยอะๆนะคะเอาขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมคะ อ่าเรามีของรางวัลด้วยนะเดี๋ยวทีมงานเราจะแจกรางวัลตรงนี้นะคะเป็นถุงผ้านะคะรักโลกของของเราของ YONNY แป๊บนึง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 เดี๋ยวเราต้องอีเชีย等一下ขอนับได้ไหมขอนับหนึ่งสองสามก่อนได้ไหมคะทุกคนจะได้มีสิทธิ์ ยกมือดีไหมดีไหมขอนับหนึ่งสองสามเนาะ so อ่า我我数我数一二三นะโอเคนะหนึ่ง一二三 ก็ต้อง ทีมงานค่ะต้องปอนค่ะช่วยพี่ด้วยค่ะทีมงานค่ะเป็นใครเอ่ยได้ 是这位ใช่ไหมอ่าไหนๆนะคะทีมงานบอกว่าท่านนี้นะคะงั้น คำตอบของคุณคืออะไรคะ
ปอนชอบเล่นบาสเกตบอลค่ะ
จริงไหมคะคำตอบสุดท้ายไหมคะ
จริงค่ะ
ชัวร์นะคะ
ชัวร์ค่ะ
มั่นใจเลย
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
รู้ได้ไงอะครับ
ก็เป็นแฟนบอลเป็นแฟนคลับบอลเนี่ย
อะไรนะ
แซวแซวถูกถูก
ก็เป็นแฟนคลับบอลค่ะ
เอ อยังไงคะ
ถูกครับถูก
ถูกต้องค่ะ对了你答的对了อ่ะยินดีด้วยนะคะ อ่ะบอลคือสีอะไรคะ
他喜欢是哪个颜色？
เอาเราขอนับก่อนนะขอนับใช่ใช่ยังไม่ได้นับเลยโอเคเอาปอนนับให้พี่หน่อยหนึ่งสองสามให้พี่หน่อย
หนึ่งสองสาม อะไรนะบอกนับไม่บอก นับไม่มองผมแบบ ได้ไงปิดตา
เออขออีกรอบหนึ่ง
ให้พี่ทีมงานช่วยแล้วเพื่อความแฟร์ไงเราอยากให้ทุกคนได้แบบได้เหมือนกันเราไม่อยากเลือกเองอ่ะ
ความแฟร์ ถูก ถูกต้องอ่ะ
ใช่
อ่ะให้พี่ทีมงานช่วยเลยค่ะ我们的人员可以选那个选那个选哪位吗ให้ทีมงานได้ไหม อ่ะโอ้โหคุณคือผู้โชคดีค่ะอ่ะ ยังไงคะสีอะไรคะ สีส้ม ให้ให้โอกาสตอบอีกสักหนึ่งรอบ ปอนปอนเริ่มแบบขยิบตาแล้วปอนแบบ อ่ะอ่ะ
อ่ะถ้าไม่ใช่สีส้มเขาก็แกล้งเราค่ะสีส้ม
ไม่แต่จริงๆแล้วผมมีแบบเวลามีสัมภาษณ์อะไรเงี้ยผมบอกหลายที่นะว่าแบบว่าผมชอบสีอะไร
อืม
ใช่แต่ไม่ใช่สีส้ม อะอะไรนะ สีประจำตัวไม่ใช่สีที่ชอบเหรอ
เองหรือว่าจริงๆคุณแอบเป็น colorful เปล่า
อ๋อแต่ว่าแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะตอนที่บีฟมาเขาบอกว่า เป็นสีที่ชอบ
พี่คุณบีฟยังไงนะดิฉันจำไม่ได้แล้วคุณบีฟยังไง ถามถามไม่ต้องคำตอบด้วยเหรอคะ พิธีกรถามไม่ต้องคำตอบใช่ไหมเอาใหม่เอาใหม่วันนี้อะวันนี้เขาใส่สีอะไรมา เออใช่ป่ะอันนี้คือสีประจำตัวปอนด้วยป่ะใช่ไหม
ก็สีใส่แล้วมันดูอาจจะดูเท่ขึ้นนะก็ใส่ได้
เอออ่ะนั่นแหละจริงๆแล้วมีสีดำกับสี
จริงแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดอ่าสีประจำตัวก็คือเป็นสีส้มก็ได้ครับผมแต่ว่าถ้าเกิดสีที่ชอบก็เป็นสีเทา ใช่ใช่
พิธีกรผิดค่ะถามไม่ต้องคำตอบนะคะก็คือสีจริงๆสีประจำตัวก็คือส้มส้มด้วยแต่สีที่ชอบใส่หรือว่าแบบเสื้อผ้าอะไรแบบนี้ก็ดำแล้วก็ขาวด้วยใช่ไหม
ครับผม ครับผมใช่
งั้นก็ถูกต้องค่ะ ตุ้ยต่อตุ้ยต่ออ่ะ โปรดของปอนคืออะไร นับค่ะปอนค่ะปอนปิดตาก่อนปิดตาให้พี่ก่อนแล้วนับหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
คุณ ดิฉันบอกเลยนะว่าทีมงานเราก็ทำงานหนักมาก ท่านนี้นะคะเอาไม่รู้ตัวเอาเหรอเอาเราเหรอเอาเราเหรออ่ะค่ะอาหารที่ปอนชอบคืออะไร มีการแบบ ส่งซิกแบบไม่ต้องไม่ต้องไม่เนียนเลยอ่ะเป็นการส่งซิกที่ไม่เนียน ปลา ฮะ ปลา ปลา
แต่จริงๆแล้วอยู่ใน category
ที่ชอบทานบ่อยๆ
ที่ชอบ ใช่แต่ว่า
ขนมจีบกุ้ง
ไม่ใช่มันแบบเป็นประเภทไง
เออ
เป็นประเภท
เออ
ไปใหญ่แล้วนะ
อ๋อเราเรามีเหรอ
ใช่เป็นประเภทเป็นประเภทชนิดเช่นแบบว่า อาหารจีนอาหารไทย อาหารญี่ปุ่นอาหารญี่ปุ่นแล้วก็มีแบบว่า
อาหารญี่ปุ่น กุ้งเทมปุระ
ไม่ใช่
เฮ้ย
สมมติอ่ะ สมมติเดี๋ยวกำลังนึกอยู่
ขอขอ
สมมติถ้าเราแตกเข้ามาจะเป็นอาหารอีสาน อาหาร
ไข่เจียว ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ใกล้ออกทะเลแล้ว
ชนิดประเภทอาหารประเภทอาหารไม่ใช่อาหาร
อ่า
เอ่อ อาหารจีน
อยู่ในน้ำอยู่ในน้ำ spoil แล้วเนี่ยอยู่ในน้ำ
อยู่ในน้ำด้วยเอออยู่ในน้ำค่ะคุณ เขาบอกว่า
คาปูบาร่า
อยู่ในน้ำประเภทอาหารที่แบบว่า อาหารมาจากในน้ำอะไรอย่างงี้
ขอขอฝั่งนี้นะฝั่งนี้ฝั่งนี้
แบบว่าปู ปลาหมึก
เออ
ปลา แมงกะพรุน ปลาฉลามอะไรเงี้ย ก็กุ้งปูปลาอยู่ที่ไหน
อาหารทะเล
ใช่ใช่ โอ้โห
ใช่ไหมถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่
ค่ะซีฟู้ดไทยเป็นไฮเซียนใช่ไหมคะเป็นพวกอาหารทะเลใช่ไหมคะ
ใช่ผมใช่เป็นแบบว่าอาหารวงกว้างที่แบบผมชอบทานเลยเช่นแบบว่าอ่าอย่างชอบทานกุ้งเทมปุระอะไรอย่างงี้ก็อยู่ในทะเลอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น่าล่ะออกมาได้ทานอาหาร
ใช่ขอบคุณครับ
โอเคงั้นยินดีด้วยนะคะ อ่า
ผมตั้งแต่เช้าเลยก็จริงๆแล้วดีใจมากๆที่แบบว่ามีโอกาสได้มาแล้วก็เจอทุกคนนะผมก็เดี๋ยวจะเข้าไปในร้านแล้วเดี๋ยวจะพยายามออกมาแล้วแบบให้ได้เจอทุกคน
แน่นอนยังอยู่ยังอยู่กันอยู่อ่ะเดี๋ยวขอเราขยับขยายพื้นที่ไปที่หน้าร้านนะคะ
นะครับผมใช่ครับ
งั้น let's count down together for five four three two one เจ็ดใช้ และขอเสียงปรบมือให้กับการเปิดร้านยอนนี่สาขาแรกในประเทศไทยที่เซ็นทรัลเวสเกตอย่างเป็นทางการค่ะ ค่ะแล้วก็ผู้บริหารยอนนี่ทุกๆท่านด้วยค่ะ จะเป็นช็อตสุดท้ายนะคะที่ 一二三โอเค拍视频这个视频一二三เฮ้ วู้ ขอขอบคุณปอนด์ ณราวิชญ์ เลิศรัตน์ดวงสุขนะคะแล้วก็เหล่า